รีวิวติดฟิล์มรถยนต์ Toyota GR YARIS ด้วยฟิล์ม สาม เอ็ม CRYSTALLINE วันนี้นะครับก็มีรถพิเศษอีกหนึ่งรุ่นที่ได้มาติดฟิล์มกับเราที่บริษัท ไทย ซี แซด ฟิล์มนะครับ คือรถยนต์ Toyota GR YARIS ที่ราคา สองล้านกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถพิเศษแบบนี้เขาจะเลือกติดฟิล์มอะไรกันตามมาดูกันเลยครับ ประวัติ Toyota GR YARIS เป็นรถแนวแต่งซิ่งนะครับ เพราะว่ากันว่าผลิตด้วยช่างฝีมือที่ทำด้วยมือเกือบทั้งหมดทั้งคันเลยนะครับทำให้ราคารถคันนี้ค่อนข้างที่จะสูง แต่ก็มียอดจองชนิดที่ว่าแย่งกันเลยทีเดียวในประเทศไทยนะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกฟิล์มแบรนด์ดัง สาม เอ็ม รุ่นท็อปสุดคือ สาม เอ็ม CRYSTALLINE นั่นเองนะครับ โดยครึ่งหน้าของรถทั้งหมดนะครับ บานหน้าแล้วก็ผู้คนขับนะครับ เลือกเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม CRYSTALLINE ซี ห้าสิบ ที่ความเข้ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนครึ่งหลังของตัวรถทั้งหมดนะครับลูกค้าเลือกเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม CRYSTALLINE ซี สี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็ความเข้มอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวรถเนี่ยดูโดดเด่นเหนือรถทั่วไปตามท้องถนนนะครับ เพราะว่าได้โชว์ชุดแต่งภายในรถนะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์ในการขับขี่อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว ถ้าเราติดสูตรนี้เข้าไปนะครับ รวมถึงค่ากันความร้อนที่ดีถึงแม้ว่าจะเป็นฟิล์มใสก็ตามนะครับ เพื่อให้แน่ใจในฟิล์มใส สาม เอ็ม รุ่น CRYSTALLINE นะครับ ว่ากันความร้อนได้ดีแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เรามีผลการทดสอบมาให้ดูกันครับอ่ะตามมาชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้องทดสอบฟิล์มที่บริษัท ไทย ซี แซด ฟิล์มนะครับ ซึ่งวันนี้มีรถ GR YARIS นะครับ คันละ สองล้านกว่าบาท วันนี้ลูกค้าเขาเลือกฟิล์ม สาม เอ็ม CRYSTALLINE ซี สี่สิบ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ซึ่งเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม รุ่นท็อปที่สุดของแบรนด์ สาม เอ็ม เลยนะครับ ความเข้มของตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีเคสทดสอบฟิล์มกันนะครับ โดยที่เราจะมีฟิล์มแบรนด์ สาม เอ็ม เช่นกันนะครับ แต่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็คือ สาม เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ ห้า นะครับ ความเข้มอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะเอาฟิล์ม สอง ตัวนี้มาแข่งกันนะครับ ว่าตัวไหนจะมีค่ากันความร้อนที่สูงกว่ากันนะครับ
Okay.
เริ่มแรกนะครับ เราจะเอา สาม เอ็ม CRYSTALLINE ซี สี่สิบ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปที่สุดของ สาม เอ็ม นะครับ ไว้ทางด้านซ้ายมือนะครับ ตัว สาม เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ ห้า ซึ่งเป็นฟิล์มรุ่นเริ่มต้นนะครับ หรือบางครั้งก็จะมีแถมมากับตอนออกรถป้ายแดงโชว์รูมนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ สาม เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ ห้า ความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เราจะใส่ไว้ด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทดสอบกันนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิของห้องนะครับ จะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศานะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ
Okay.
จะใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวเราจะกดอุณหภูมิให้ความร้อนจากด้านบนลงสู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์จับอยู่ที่ด้านล่างดูว่าอุณหภูมิตัวไหนจะสูงกว่ากันนะครับ ตัวไหนจะกันความร้อนได้ดีกว่ากัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ อ่าสังเกตนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิของห้องนะครับ อ่า สาม เอ็ม CRYSTALLINE ซี สี่สิบ รุ่นท็อปที่สุดนะครับ อุณหภูมิของห้องขึ้นไป ยี่สิบเจ็ด แล้ว แต่ครั้งนี้ เอฟ เอ็กซ์ ห้า ทั้งทั้งที่เป็นฟิล์มที่มีความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่อุณหภูมิของห้องตอนนี้สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างจะเร็วเลยนะครับ ต่างจากฟิล์ม สาม เอ็ม CRYSTALLINE ซี สี่สิบ นะครับ ค่ากันความร้อนตอนนี้ตัว สาม เอ็ม CRYSTALLINE ซี สี่สิบ ก็สูงขึ้นมาเพียง หนึ่ง องศาครึ่งเท่านั้น แต่พอเรามาดูตัว สาม เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ ห้า ความเข้มตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุณหภูมิสูงขึ้นไปถึง เก้า องศาแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูผลการทดสอบจนจบกันเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็จบผลการทดสอบนะครับ ตัว สาม เอ็ม CRYSTALLINE ซี สี่สิบ ทั้งๆที่เป็นฟิล์มที่มีความใสกว่านะครับ แต่เป็นสเปคท็อปที่สุดของ สาม เอ็ม เนี่ยจะกันความร้อนได้ดีมากเลยนะครับ ก็อุณหภูมิของห้องสูงขึ้นไปเพียง หนึ่งจุดแปด องศาเท่านั้น แต่พอมาเป็น สาม เอ็ม รุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าจะมีความแตกต่างจากรุ่นท็อปค่อนข้างมากเลยนะครับ อุณหภูมิของห้องสูงขึ้นไปถึง สิบ องศาเซลเซียสนะครับวันนี้ก็ขอจบการทดสอบฟิล์มระหว่างตัว สาม เอ็ม รุ่นท็อปกับรุ่นเริ่มต้นเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับก็จบลงไปเรียบร้อยเกี่ยวกับผลการทดสอบ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูผลงานการติดฟิล์มของทีมงาน ซี แซด Film ของเรากันได้เลยนะครับ จุดเด่นของการติดฟิล์มสูตร สาม เอ็ม CRYSTALLINE แบบนี้ ข้อหนึ่งนะครับ ฟิล์มความเข้มก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่กันความร้อนได้สูงกว่าฟิล์มทั่วไปนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลย ข้อสอง ได้โชว์ชุดแต่งภายในรถนะครับ ทำให้รถเราเนี่ยมันจะดูโดดเด่นกว่ารถทั่วไปตามท้องถนนอย่างแน่นอน และสุดท้ายข้อสามนะครับ สูตรเนี้ยขับง่ายกลางวันกลางคืนการถอยจอดในอาคาร การขับไปต่างจังหวัด อันนี้ถือว่าขับได้อย่างง่ายมากเลย ถ้าให้พูดถึงจุดเด่นอย่างเดียวก็คงไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูข้อเสียของการติดฟิล์มแบบนี้กันบ้างนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง เริ่มแรกเลยนะครับ ข้อหนึ่ง ราคาฟิล์ม สาม เอ็ม CRYSTALLINE ก็จะถือว่าเป็นฟิล์มที่เกรดสูง ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ ข้อสองฟิล์มใสแน่นอนก็จะไม่ได้ความเป็นส่วนตัวในการขับขี่ เพราะว่าคนด้านนอกนะครับเขาก็จะมองเห็นคนด้านในในการขับขี่นะครับ สุดท้ายนะครับ ข้อสาม ด้วยค่าแสงส่องผ่านเนี่ยจะมีจำนวนมากนะครับ ก็ทำให้เวลาเราขับขี่รถเวลากลางวันก็อาจจะแสบตาได้นะครับ ก็อาจจะต้องแก้ปัญหาโดยการใส่แว่นกันแดดในเวลากลางวันในการขับขี่นั่นเองก็จบกันไปสำหรับการรีวิวติดฟิล์มรถยนต์ Toyota GR YARIS ราคา สอง ล้านกว่าบาท ต่อมาเราก็ต้องมาดูราคาติดฟิล์มรถยนต์คันนี้กันด้วยฟิล์ม สาม เอ็ม CRYSTALLINE รุ่นท็อปที่สุด ราคานะครับจะอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทปลายๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจติดฟิล์มรถยนต์สูตรนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อช่างแขกได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หนึ่ง หรือว่า ไลน์ at ซี แซด ฟิล์ม วันนี้นะครับก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ติดตามผลงานติดฟิล์มกรองแสงอาคาร และติดฟิล์มกรองแสงรถยนต์ทางช่อง YouTube ซี แซด Film ด้วยครับ